ตู้เซฟจิวเวอรี่ที่ร้านตั้งซุ่นเส่งเฟอร์นิเจอร์ค่ะ น้องหญิงจะมาบอกวิธีใช้งาน อันนี้จะเป็นรหัส ESJ 480 จ้า น้ำหนักอยู่ที่ 64 กิโลจ้า อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรหัส ESJ 460 จ้า ตัวนี้น้ำหนัก 45 กิโลค่ะ การใช้งานคือกันเลย แตกต่างแค่น้ำหนักกับลิ้นชักข้างในค่ะ ในตู้ก็จะมีคู่มือภาษาไทยค่ะ กับภาษาอังกฤษ มีพลุให้สองดอกยิงกับผนัง มีถ่านอัลคาไลน์ให้สี่ก้อน แนะนำให้ซื้อใหม่เด้อในร้านสะดวกซื้อ มีที่ชาร์จแบตสำรอง
รุ่นนี้ดีอย่าง เวลากุญแจหาย
ก็ใส่แบตเตอรี่สำรองนี่แหละค่ะ เสียบชั่วคราวค่ะ ก็เปิดได้คือเก่า ตู้เซฟจิวเวอรี่มีกุญแจให้สองดอกนะจ้า เอาไว้ในการเปิดใช้งานครั้งแรกค่ะ หรือจะเปิดก็เปิดได้ทุกเมื่อเด้อ ต่อไปเป็นวิธีการใช้งาน แกะปุ่มตรงนี้ออกนะคะ ฝาครอบรูกุญแจค่ะ จะเป็นแม่เหล็กจ้า วางไว้หม่องใดก็ได้นะคะ บนตู้ บ่มีหลุดบ่มีแตก เพราะเป็นเหล็กค่ะ มันก็จะมีรูเสียบกุญแจนะคะ ลองเปิดอยู่ปุ่มน้อยๆเด้อค่ะ กดเข้าไปค่ะ มันก็จะเด้งออกมาค่ะ แล้วก็สามารถเปิดได้ค่ะ เมื่อเปิดกุญแจ เสียบกุญแจแล้วก็หมุนไปทางขวาค่ะ ตู้ก็จะเปิดออกมาค่ะ จะบอกว่าเปิดตู้ออกมาแล้วด้านในตู้สวยงามดูหรูหรามากเลยค่ะ ตู้เก็บสมบัติจิวเวอรี่นี่สวยอีหลี ด้านในตู้มีไฟส่องสว่างให้นำค่ะ เวลาเปิดตู้ไฟก็สิแจ้งออก ผนังตู้เป็นหนัง PVC ค่ะ เย็บลายไดมอนด์สวยๆ ด้านข้างสามารถใส่เอกสารได้ การล็อกตู้ความหนาอยู่ที่ 28 มิลค่ะ มีทั้งหมดหกแกนค่ะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะคะ แผ่นชั้นสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะคะ มีลิ้นชักพร้อม มีช่องใส่ของแบ่งสัดส่วนชัดเจน เลื่อนง่ายสะดวกสบายด้วยดังลูกปืนนะคะ การตั้งรหัสให้เลื่อนแผ่นเหล็กด้านบานเปิดออกนะคะ แล้วก็ใส่ถ่านอัลคาไลน์สี่ก้อนจ้า หลังจากใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วกดรีเซ็ตปุ่มนี้เด้อจ้า อย่าลืมเอาฝาปิดลังถ่านเด้อค่ะ เดี๋ยวถ่านสิหลุด อย่าเพิ่งปิดหมดเด้อค่ะ จ่งปุ่มรีเซ็ตไว้ใช้งานก่อน ตั้งรหัสแล้วจั่งปิด รหัสของโรงงานคือ 123456 ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ผู้ใดซื้อไปแล้วก็ต้องมาตั้งรหัสใหม่เด้อค่ะ โดยการกดปุ่มรีเซ็ตหม่องลังถ่านหนึ่งเทื่อ ไฟสีฟ้าขึ้น แล้วก็ตั้งรหัส 3 ถึง 8 หลัก และตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจ้า ยืนยันรหัสเดิมอีกรอบหนึ่งนะคะ เช่น กดรีเซ็ต กด 1234 สี่เหลี่ยม ยืนยันรหัส 1234 สี่เหลี่ยม บ่ต้องกดปุ่มรีเซ็ตอีกรอบนะคะ รหัสมาจากโรงงานก็บ่สามารถใช้ได้อีกเลยค่ะ ก็สิเป็นรหัสใหม่ที่เฮาตั้งไว้ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวจะทดลองเปิดให้เบิ่งค่ะ เอามือไปจิ้มหน้าจอก่อนค่ะ ขึ้นหมายเลขใดก็ได้ค่ะ แล้วก็กดรหัสที่เฮาตั้งไว้ล่าสุด ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ ก็สามารถเปิดได้จ้า ต่อไปจะเป็นการสแกนลายนิ้วมือค่ะ การสแกนลายนิ้วมือได้ถึง 30 ลายเลยจ้า อันดับแรกให้ไปกดปุ่มรีเซ็ตหนึ่งเทื่อค่ะ สิดังติ๊ด ไฟสีฟ้าขึ้น เอานิ้วที่ต้องการที่สแกนลายนิ้วมือไปทาบไว้ประมาณสี่เทื่อนะคะ จนกว่าจะขึ้นสีเขียวนะคะ ขึ้นสีเขียวแล้วถือว่าการตั้งรหัสสำเร็จ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งค่ะ
จะเปิดนะคะ มือไปแตะตรงไหนก็ได้
ต่อไปเป็นการตั้งสัญญาณแจ้งเตือนการขโมยค่ะ ในกรณีกดผิดสามรอบค่ะ สัญญาณก็จะดังค่ะ เสียงก็จะดังประมาณ 1 นาทีนะคะ กดผิดสามเทื่อสัญญาณการขโมยก็สิฮ้องค่ะ วิธีตั้งง่ายๆ ก่อนจะปิดตู้ทุกครั้งให้กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็ปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวสิทดลองให้เบิ่งให้กดผิดสามรอบนะคะ
นะ อันนี้หนึ่งครั้งนะคะ อันต่อไปสองครั้งนะคะ อันต่อไปครั้งที่สาม อันนี้ก็จะเป็นเสียงเตือนนะคะ เป็นเสียงเตือนแล้วก็
ปิดสัญญาณแจ้งเตือนก็กดรหัสได้เลยค่ะ ก็จะหยุดไปเลย หมายถึงรหัสที่ถูกต้องนะคะ หรือว่าจะสแกนลายนิ้วมือก็ได้ค่ะ ลายนิ้วมือเพิ่มได้ถึง 30 ลายนิ้วมือเด้อค่ะ สิเพิ่มก็ไปกดปุ่มรีเซ็ต แล้วก็เอามือมาทาบหม่องตรงที่สแกนลายนิ้วมือค่ะ ทาบสี่เทื่อค่ะ ไฟเขียวขึ้นถือว่าใช้งานได้ค่ะ หรือสิเปลี่ยนรหัสการกดก็เฮ็ดคือกันค่ะ ให้กดปุ่มรีเซ็ตหม่องรางถ่านค่ะ เทื่อหนึ่งค่ะ เสียงดังติ๊ด ก็มาตั้งรหัสใหม่ได้เลยค่ะ 3 ถึง 8 หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็ตั้งอีกรอบหนึ่งค่ะ บ่ต้องกดรีเซ็ตนะคะ รอบที่สอง คือตั้งรหัสให้มันคือรอบแรกค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นอันจบ วิธีทำง่ายแฮงค่ะ ลองเบิ่งเด้อ ในกรณีสิคืนค่าโรงงานล้างให้หมดเลยค่ะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ ให้เอานิ้วไปกดปุ่มรีเซ็ตแช่ไว้ มันก็สิดังสองเทื่อ ติ๊ดติ๊ด รหัสปุ่มกดกับการสแกนลายนิ้วมือที่ตั้งไว้ก็ใช้บ่ได้อีกเลยค่ะ ที่จะใช้ได้ก็คือรหัสโรงงานเท่านั้นค่ะ รหัส 123456 สี่เหลี่ยมค่ะ สิตั้งรหัสอีกรอบก็กดรีเซ็ต แล้วก็ตามด้วยขั้นตอนที่บอกไว้กลางคลิป ใช้งานง่าย เข้าใจง่าย สินค้าเก็บจิวเวลรี่ เพชรนิลจินดาสร้อยทอง หรือสิของสะสมของปลอมก็ได้ค่ะ มีจัดจำหน่ายอยู่สองรุ่นค่ะ อยู่ตั้งทุนเซ็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีรุ่น 45 กิโลกับรุ่น 64 กิโล มาเบิ่งมาชมสินค้าได้นะคะ พิกัดร้านอยู่สี่แยกคำน้ำแซบค่ะ ทางไปศรีสะเกษ ร้านบักใหญ่หนึ่ง มาเบิ่งเด้อ บริการดีเป็นที่หนึ่ง ต้องตั้งทุ่งเซ็งเฟอร์นิเจอร์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี